สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญของหลวงปู่บุญมี ฐานิสสโร วัดภูหินกองอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครนะครับคณะศิษย์สร้างถวายหลวงปู่ในปีพ.ศ. 2555 นะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชม ที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญของหลวงปู่บุญมี ฐานิสโกวัดภูหินกองอำเภอเจริญศิลป์จังหวัด สกลนครนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับคณะศิษย์สร้างถวายในปีพ.ศ. 2555 นะครับเป็นเหรียญกลมนะครับผมตรงกลางจะเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่บุญมีนะครับผมในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับด้านล่างเขียนหลวงปู่บุญมี ฐานิสโกนะครับผมพื้นเหรียญเรียบแล้วก็ยกขอบนะครับไม่มีหูเหรียญนะครับ แล้วก็ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับผมจะอยู่ประมาณ 2.7 เซนติเมตรนะครับ มาดูด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็นอักขระลายยันต์ จะเห็นได้ว่าค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับนี่ฮะเป็นเอกลักษณ์เป็นยันที่หลวงปู่ใช้ จานลงในวัตถุ มงคลต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวงากะลาเขาที่ ชาวบ้าน มาให้หลวงปู่นะครับผมอธิษฐานให้หลวงปู่ก็จะลงเป็นอักขระยันตัวนี้นะครับผมเป็นแบบเดียวกันกับที่ลงในตะกรุดหลอดต่างๆด้วยนะครับ ตัวหนังสือด้านข้างนะครับเขียน วัดภูหินกอง อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนครนะครับผมตรงนี้เขียนไว้ว่า พ้นภัยนะครับผม อันนี้ ไตร บุรพาจารย์555นะครับผมซึ่งคณะศิษย์สร้างถวายในปีพ.ศ. 2555 นะครับผมสอดคล้องกัน หลวงปู่บุญมีฐานิสโกนะครับผม อาจจะ ฟังชื่อแล้วนะครับผมหลวงปู่บุญมีนี้จะมีอยู่หลายองค์นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมที่เป็นพระอาจารย์ ที่ลูกศิษย์เคารพรักนะครับผมที่ระลึกวัตถุมงคลที่ คณะศิษย์ขออนุญาตหลวงปู่แล้วก็สร้างถวายหลวงปู่นี้มีอยู่จำนวนน้อยมากๆนะครับแล้วก็ ประกอบกับ ที่ระลึกวัตถุมงคลที่ ลูกศิษย์ลูกหาได้ไปนะครับผมก็ปรากฏว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดนะครับแล้วก็เมตตามหานิยมนะครับทำให้เป็นที่ต้องการเป็นอันมากนะครับผมในหมู่กลุ่มของลูกศิษย์ของหลวงปู่นะครับ หลวงปู่บุญมีหรือหลวงพ่อบุญมีฐานิสโก มีอีกชื่อหนึ่งท่านชื่อหลวงปู่น้อยนะครับผมวัดภูหินกองพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกรูปนะครับผมที่น่าเคารพศรัทธานะครับ หลวงปู่บุญมีฐานิสโกหรือหลวงปู่น้อยวัดภูหินกองพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่น่าเคารพศรัทธานะครับผมน่ากราบไหว้เมตตา ต่อญาติโยมนี่เรียกว่าทุกระดับชั้นนะครับผมไม่ว่าใครจะมี หน้าที่การงานแห่งหนตำบลที่ในระดับใดนะครับผมหลวงปู่ก็ให้เมตตาเท่าเทียมเสมอกันนะครับผมใครที่ไม่เคยสัมผัสก็ ต้องรีบหาโอกาสไป กราบท่านสักครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ฮะเหรียญก็ ที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็ไม่แพงนะครับผม แต่ว่าพุทธคุณนี่อย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นก็คือเป็นในทางแคล้วคลาดนะครับแล้วก็ เมตตามหานิยมนะครับ ความสวยนี่จัดอยู่ในระดับปานกลางนะครับ นี่ฮะก็เป็นอีกที่ระลึกวัตถุมงคล ในจำนวนไม่กี่รุ่นของหลวงปู่นะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลวงปู่บุญมีฐานิสโกนะครับผมก็สามารถที่จะ คอมเมนต์นะครับผมลงใต้คลิปนี้ได้นะครับแสดงความคิดเห็นนะครับผมเพื่อเป็นการศึกษาร่วมกันครับสวัสดีครับ